สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่าน กระผมพลตรีภานุพงศ์สุวรรณนุชนะครับผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับในก่อนอื่นผมขอแนะนำผู้บริหารของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับท่านแรกคือพันเอกบรรพตสังฆมาลาท่านเป็นรองผู้บัญชาการฝ่ายวิชาการ พันเอก พีรพัฒน์จันงามท่านเป็น รองผู้บัญชาการฝ่าย การศึกษา นาวาอากาศเอกสาดิตพริ้งประยูร นะครับท่านเป็นเสนาธิการโรงเรียน นาวาอากาศเอกทวินศรีแก้วท่านเป็นผู้อำนวยการกองการฝึกและศึกษาซึ่งบุตรหลานของท่านเนี่ยจะต้อง อยู่กับทางการศึกษาค่อนข้างพอสมควรนะครับเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนปฏิบัติ ในการด้านงานช่าง พันเอกฉัตรพรแขวัฒนะคนนี้จะดูแลเรื่องการกินการอยู่การหลับการนอนแล้วก็การปกครองทั้งหมดนะครับ ก็นี่ก็เป็นบุคคลสำคัญนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือพันเอกโสรัตน์พลชัย อันนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการกองแพทย์นะครับเรามีทั้งการแพทย์หลายประเภททั้งทันตกรรม ทั้ง ด้านรักษาโรคทั่วไปแต่อย่างไรก็ตาม ก่อนที่บุตรหลานท่านจะเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยผมอยากจะให้ท่านไปดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพลูกหลานให้เรียบร้อยก่อนเช่น ไปทำฟัน ไปดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยให้เรียบร้อยโรงเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ผลิตกำลังพล ไว้รองรับกองทัพนะครับโดยเฉพาะ ถ้าเป็นภาคปกตินั้นจะได้รับราชการนะครับติดยศสิบตรี และมีโอกาสก้าวหน้านะครับ แต่บังเอิญในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้ได้รับผลกระทบ ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติตามพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาล จึงต้องเป็นการเรียนออนไลน์ในช่วงแรกซึ่งแน่นอนครับนักเรียนของท่านอาจจะ มีความไม่เข้าใจบ้างในบางวิชา นะครับแต่ว่าเดี๋ยวสถานการณ์คลี่คลายเราคงได้เรียนกันเต็มที่ นะครับอย่างไรก็ตามผมฝากท่านว่าให้ดูแลลูกหลานของท่านในเวลาเรียนด้วยเพราะว่า เปิดมาเนี่ยก็ใกล้จะสอบแล้วนะครับ สำหรับการที่เรามาพบกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมการ ในด้านการเอกสารการส่งเอกสารการเตรียมวัดเครื่องแบบให้กับน้องๆเพราะว่าน้องๆเนี่ยต้องมาถึงต้องมารับการฝึก สำหรับภาคปกตินั้นจะฝึกประมาณ2เดือนนะครับยังไม่กลับบ้าน สาเหตุเพราะว่า เรามีระเบียบในการฝึกให้ลูกของท่านบุตรหลานของท่านเป็นทหารที่ มีวินัยนะครับในปัจจุบันนี้เราต้องใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งในช่วงแรก นะครับผม จะให้นักเรียนเรียนออนไลน์ไปก่อนแต่เมื่อเข้ามาที่โรงเรียนแล้ว เราจะพยายามจะให้ใช้โทรศัพท์มือถือให้น้อยลงเพราะว่าเนื่องจากนักเรียนจะไปเล่นเกม การติดต่อสื่อสารไม่ยากครับเราจะมีตู้โทรศัพท์สาธารณะให้ใช้สาเหตุที่ยังไม่ให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่า 90% เด็กจะเอาไปเล่นเกม หรือบางครั้งเราเคยเจอปัญหาเด็กเอาไปเล่นการพนันทางออนไลน์ ที่นี่มีกฎระเบียบค่อนข้างจะเข้มงวด นะครับการขโมย แล้วก็ การขโมยการ กระทำผิดวินัยนะครับ ไล่ออกนะครับ ยาเสพติดก็ไล่ออกนะครับตั้งแต่กัญชาขึ้นไป นะครับกัญชากระท่อมนะครับถ้าเราทราบว่านักเรียน ได้ติดแล้ว ก็ขอให้ไปบำบัดซะก่อนที่เข้าโรงเรียน 2 บุหรี่นะครับ เราจะลงโทษอย่างรุนแรงเพราะบุหรี่นั้นจะเป็นต้นเหตุของ ยาเสพติด ในระดับต่อไปฉะนั้นเราจะไม่ให้ดูดบุหรี่จึงขอร้องให้ท่านผู้ปกครอง ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้มีเวลา1 เดือนพาลูกหลานทางท่านไปบำบัดซะก่อนที่เข้าโรงเรียนในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยการศึกษา ของโรงเรียนช่างเนี่ยเราจะมีหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ นะครับก็คือปวช.ที่น้องกำลังเรียนนั้นคือประกาศนียบัตรวิชาชีพมี6สาขานะครับ ซึ่งท่านคงทราบกันอยู่แล้วฉะนั้นการเรียนในเทอม1เทอม2จะมีผลมากในการเลือกช่าง การศึกษานั้น ในอนาคตเราปัจจุบันนี้เราเปิดปวส.ช่างยานยนต์กับช่างอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งบุตรหลานของท่านสามารถเรียนต่อได้เลยนะครับแต่ก็ เป็นเวลานอกเวลาราชการนะครับเรามีการทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือและ เรายังสามารถ ช่วยท่านในการที่จะไปเรียนต่อที่มหาลัยสุรนารีได้ในขั้นต้นเนี่ยน้องจะต้องได้รับการฝึกทางทหาร2 เดือน ซึ่งแน่นอนครับอาจจะไม่ได้กลับบ้านซึ่งเป็นระเบียบปกติแล้วโรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนใน10นะครับก็จะมีสภาพเดียวกันฉะนั้นความคิดถึงความเหงา ในช่วงแรกก็จะเป็นไปได้ตามปกตินะครับ แต่ผมก็ยืนยันว่าพอถึงเวลาปล่อยเราก็จะปล่อยกลับบ้านตามเวลา ผมอยากให้น้องอดทน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเด็กได้มีวินัยและอดทนแล้วจะมีอนาคต โรงเรียนช่างฝีมือทหารเป็นโรงเรียนที่ มีจิตสาธารณะนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนโดยตลอดฉะนั้นบุตรหลานของท่านจะได้รับการปลูกฝังทั้งด้านวินัยคุณธรรม นะครับแล้วก็จริยธรรมสำหรับผมนั้นก็ เชื่อมั่นว่าถ้าน้อง อดทนได้ภายใน2 เดือน อนาคตน้องไปได้ไกลครับ ให้ทนอีกนิดนึง นะครับเพราะว่าผมเองสภาพก็เคยอยู่ในโรงเรียนทหาร นะครับแต่ก่อนนั้นฝึกหนักกว่านี้ นะครับแล้วอีกอย่างข้อดีก็คือว่าเมื่อน้องจบไปแล้วน้องสามารถ ไปเรียนต่อได้ก้าวหน้าเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้นะครับก็ ต่อไปจะให้ผู้อำนวยการกองฝึกศึกษาและผู้บังคับการกรมนักเรียนได้ชี้แจงต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมพันเอกฉัตรพรแขววัฒนะผู้บังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนช่างฝีมือทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผม กรมนักเรียนโรงเรียนช่างฝีมือทหารมีหน้าที่ปกครองบังคับบัญชาดำเนินการฝึกวิชาทหาร เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพด้านร่างกายและจิตใจให้มีความเข้มแข็ง ตลอดจนให้การอบรมในเรื่องแบบธรรมเนียมทหาร มารยาททางทหาร ให้กับนักเรียนช่างฝีมือทหารชั้นปีที่ 1 2 และ 3 ให้เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะทางทหารที่เหมาะสม มีระเบียบวินัยที่ดี เพื่อให้เป็นคนดี มีวินัย มีความรู้คู่คุณธรรม และมีเจตคติที่ดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปัญหาที่ผ่านมา เมื่อบุตรหลานของท่านเข้ามาเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ในโรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วสำหรับบางคนจะมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวและการปฏิบัติตามคำสั่ง การปฏิบัติตนตามระเบียบปฏิบัติประจำวันของนักเรียน โดยมีการควบคุมของนายทหารปกครอง และเจ้าหน้าที่ปกครอง ซึ่งต้องมีการควบคุมเข้มงวดในเรื่องเวลา เช่น การตื่นนอน การรับประทานอาหาร การฝึกศึกษา และการนอน เป็นต้น คือมีเวลาที่จำกัดในด้านสภาพร่างกายและจิตใจ ที่อาจจะถดถอยบ้าง เนื่องจากความเหน็ดเหนื่อยจากการออกกำลังกาย และการเข้ารับการฝึกวิชาทหารในช่วงเริ่มต้น และปัญหา นักเรียนบางคนติดบุหรี่ มีการลักขโมย หรือมีการทะเลาะวิวาทกัน เมื่อเข้ามารายงานตัวแล้ว ทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารไม่มีนโยบายที่จะอนุญาตหรือผ่อนปลนในเรื่องเหล่านี้แต่อย่างใด และถ้านักเรียนคนใดปฏิบัติ ถือว่าขัดต่อระเบียบอย่างร้ายแรงถึงขั้นต้องพ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เสียโอกาส เสียอนาคตคำแนะนำในระหว่างที่บุตรหลานของท่านยังไม่ได้รายงานตัวณโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ซึ่งยังพอจะมีเวลาในการเตรียมตัว ขอให้ท่านผู้ปกครองได้พูดคุยชี้แนะ และทำความเข้าใจกับบุตรหลานของท่าน โดยเริ่มฝึกให้ตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา รู้หน้าที่มีวินัยในตนเองหมั่นฝึกฝน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และไม่ปฏิบัติตนซึ่งเป็นการขัดต่อกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนช่างฝีมือทหารแต่อย่างใด สุดท้ายนี้ก็ผมขอขอบคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน และหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านเป็นอย่างดี ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กระผมนาวาอากาศเอกทวินศรีแก้ว ผู้อำนวยการกองการฝึกและศึกษา โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ขอแนะนำภารกิจของกองการฝึกและศึกษาครับ กองการฝึกและศึกษารับผิดชอบการเรียนการสอน การฝึกและศึกษาของนักเรียนช่างฝีมือทหาร ปัจจุบันเปิดสอนตามหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนช่างฝีมือทหารพุทธศักราช 2559 จำนวน 118 หน่วยกิต ประกอบด้วย 6 สาขาวิชาชีพ ได้แก่ ช่างซ่อมบำรุง เครื่องจักรกล ช่างกลโรงงาน ช่างเชื่อมโลหะ ช่างยานยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง และช่างอิเล็กทรอนิกส์ การเรียนการสอนจะมุ่งเน้นทักษะฝีมือในงานอาชีพ โดยนักเรียนจะต้องฝึกประสบการณ์ทักษะวิชาชีพ ในหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบริษัทเอกชน รวมเวลาไม่น้อยกว่า 320 ชั่วโมง สำหรับกิจกรรมเสริมหลักสูตรจะมีสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมง ได้แก่การเข้าร่วมชมรมต่างๆ ที่นักเรียนสนใจสมัคร ในปีที่ผ่านมามีกว่า 30 ชมรม เช่น ชมรมการแสดงทางทหาร ชมรมวิชาการ และชมรมกีฬาประเภทต่างๆ ที่ส่งนักเรียนไปร่วมแข่งขันในรายการต่างๆ มากมาย นอกจากนี้มีการศึกษาและดูกิจการนอกสถานที่ เพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพให้กับนักเรียนในแต่ละชั้นปี นอกจากการเรียนตามหลักสูตร และการฝึกฝนทักษะทางด้านช่าง ให้เชี่ยวชาญแล้ว นักเรียนช่างฝีมือทหารยังได้สร้างและพัฒนาโครงงานตามสาขาวิชาชีพ เพื่อนำความรู้และทฤษฎีไปพัฒนาต่อยอด และประยุกต์ใช้จริงกับการทำงาน โดยในช่วงที่ผ่านมาโรงเรียนช่างฝีมือทหาร มีการจดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ในนามของผู้บัญชาการทหารสูงสุดกว่า 12 ชิ้นงาน อาทิเช่น หุ่นยนต์ค้นหาและกู้ภัย เรือเก็บขยะบังคับวิทยุ เตียงสำหรับผู้ป่วยกายภาพ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ในช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีการส่งนักเรียนช่างฝีมือทหาร เข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงาน ทั้งในและต่างประเทศทุกปี ซึ่งในปี 62 ที่ผ่านมาได้รับรางวัลถึง 22 เหรียญ จากการแข่งขันฝีมือแรงงานระดับภาค การวัดและประเมินผลการศึกษาจะมีการวัดผลทุกรายวิชาตลอดภาคเรียน จากการสังเกต การปฏิบัติ การทดลอง การค้นคว้า การเสนอผลงาน การเขียนรายงาน การสอบย่อย สอบกลางภาค และสอบปลายภาค โดยมีสัดส่วนคะแนนเก็บระหว่างภาคและปลายภาคเป็น 70 ต่อ 30 สำหรับเวลาเรียน นักเรียนจะต้องมีเวลาเรียนไม่ต่ำกว่า80%ของเวลาเรียนทั้งหมด ถึงจะมีสิทธิสอบ โดยปกติใน1ภาคเรียนจะมี 20 สัปดาห์ ดังนั้นจะสามารถขาดเรียนในรายวิชาได้ไม่เกิน 4 ครั้งนะครับ เพราะจะหมดสิทธิสอบ ผลการเรียนของนักเรียนจะแสดงเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือเป็นเกรด 0 ถึง 4 4 หมายถึงเกรดดีเยี่ยม และ 0 หมายถึงสอบตกครับ สำหรับการเลือกสาขาวิชาชีพ หลังจากที่นักเรียนชั้นปีที่ 1 เรียนจบในเทอมต้นนะครับ จะนำคะแนนสอบของนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 จำนวน 8 วิชา มาผ่านกรรมวิธีจัดเรียงคะแนน เพื่อจัดลำดับความถนัดทางด้านช่างของแต่ละคน เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้ตรงกับศักยภาพและความสามารถของนักเรียนมากที่สุด สำหรับเกณฑ์การจบการศึกษา การจบการศึกษา นักเรียนช่างฝีมือทหารจะต้องสอบผ่านทุกรายวิชาตามที่กำหนดในหลักสูตร มีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.0 และผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพหรือ VQ รวมทั้งมีความประพฤติดีไม่ถูกตัดคะแนนความประพฤติเกิน 50 คะแนน เกณฑ์การพ้นสภาพการเป็นนักเรียน นักเรียนที่ลงทะเบียนครบ 2 ภาคเรียนติดต่อกัน คือจบชั้นปีที่ 1 จะได้คะแนนเฉลี่ยสะสม ถ้าต่ำกว่า 1.5 ถือว่าพ้นสภาพการเป็นนักเรียน นักเรียนที่ลงทะเบียนครบ 4 ภาคเรียนติดต่อกัน คือจบชั้นปีที่ 2 มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่า 1.75 ถือว่าพ้นสภาพการเป็นนักเรียน และนักเรียนที่ลงทะเบียนครบ 6 ภาคเรียนติดต่อกัน คือจบปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสะสมต่ำกว่า 1.90 ถือว่าพ้นสภาพการเป็นนักเรียน หรือนักเรียนที่ถูกตัดคะแนนความประพฤติเกิน 50 คะแนน ในปีการศึกษานะครับ ก็จะพ้นสภาพ และนักเรียนที่ใช้ระยะเวลาการศึกษารวม 8 ภาคเรียนแล้วยังไม่สำเร็จการศึกษา ก็ให้ถือว่าพ้นสภาพการเป็นนักเรียนด้วยครับ สำหรับการลากิจลาป่วย นักเรียนที่มีความจำเป็นต้องลาระหว่างชั่วโมงเรียน ต้องขออนุญาตอาจารย์ผู้สอนประจำวิชานั้นๆ นักเรียนที่ต้องลากิจตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป ต้องยื่นใบลาก่อนวันลาพร้อมเหตุผลและคำรับรองจากผู้ปกครอง สำหรับการลาป่วยในระหว่างการเรียน นักเรียนต้องยื่นใบลาวันแรกที่กลับมาเรียน ในกรณีที่ลาป่วยตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย สำหรับระเบียบการปฏิบัติอื่นๆ หากสงสัยในการปฏิบัติใดๆ ให้สอบถามกับอาจารย์ที่ปรึกษาของนักเรียน เพื่อให้เข้าใจก่อนปฏิบัติ อย่าทำโดยพลการและอ้างว่าไม่ทราบระเบียบอันนี้ไม่ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผู้อำนวยการก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนทุกคนจะกลับเข้ามาด้วยความปลอดภัย และได้รับการฝึกและศึกษาจนจบครบตามหลักสูตรในอีก 3 ปีข้างหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียน ช่างฝีมือทหาร ทั้งภาคปกติและภาคสมทบครับ กับผมพันเอกโสรัตน์พลชัย ผู้อำนวยการกองแพทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ขออนุญาตแนะนำ ภารกิจและหน้าที่เกี่ยวกับกองแพทย์ให้กับนักเรียนช่างฝีมือทหารทุกนายได้ทราบนะครับ กองแพทย์มีหน้าที่ดำเนิน กิจกรรมการรักษาพยาบาล และงานเวชกรรมป้องกัน ให้กับนักเรียนช่างฝีมือทหารทุกนาย ให้การบริการอาทิเช่น แผนกอายุรกรรมและศัลยกรรม ซึ่งในกองแพทย์ มีแพทย์ที่ประจำอยู่2นาย ได้แก่ผมเป็นจักษุแพทย์ และอีกหนึ่งท่านเป็นกุมารแพทย์ ให้การตรวจรักษาโรคทั่วไป โรคอายุรกรรม ศัลยกรรม หรืออุบัติเหตุอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีแผนกทันตกรรม ซึ่งมีทันตแพทย์ บรรจุ2นายให้บริการทันตกรรมให้กับนักเรียนช่างฝีมือทหารในโรคของ ช่องปาก 3. แผนกเภสัชกรรม 4. แผนกเวชกรรมป้องกัน ซึ่งมีหน้าที่ ให้การสุขาภิบาล ตลอดจนดูแลความเป็นอยู่สุขอนามัย รวมถึงการควบคุมและกำจัดพาหะนำโรค และทางด้านโภชนาการให้กับนักเรียนช่างฝีมือทหาร หลังจากที่น้องๆนักเรียน ได้เข้ามาที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร น้องๆนักเรียนจะได้รับการตรวจคัดกรองเรื่องของโควิด -19 ตั้งแต่การตรวจเลือด รวมถึง ได้รับแจก ชุด เมดคิท ในชุดประกอบไปด้วย หน้ากากอนามัย ถุงมือ แอลกอฮอล์สเปรย์ face shield เพื่อที่น้องๆนักเรียนและผู้ปกครองจะได้มั่นใจว่าในระหว่างช่วงที่โควิดกำลังระบาดอยู่นี้ ทางกองแพทย์ได้มีการเตรียมการและมีการป้องกัน ให้น้องๆนักเรียน ได้อยู่โรงเรียนอย่างปลอดภัย รวมถึง การประกันสุขภาพ ซึ่งน้องๆนักเรียนทั้งภาคปกติและภาคสมทบนั้น จะได้รักษาตามสิทธิการรักษา เช่น สิทธิข้าราชการ และ สิทธิ 30 บาท รักษาทุกโรค สามารถใช้บริการที่กองแพทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหารได้ นอกจากนั้น มีการประกันอุบัติเหตุ ซึ่งทางโรงเรียนได้ทำไว้ และสามารถส่งต่อไปให้กับโรงพยาบาลเปาโลเกษตร และโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ในศักยภาพที่สูงกว่าได้ แต่ที่สำคัญก็คือน้องๆทุกคน ต้องพกบัตรประชาชน เพื่อที่จะสามารถให้ยืนยันสิทธิ์ในการรักษาได้ ทางกองแพทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ก็ขอให้ความมั่นใจ กับ ผู้ปกครองและน้องๆนักเรียนช่างฝีมือทหาร ที่กำลังจะเข้ารับการศึกษาต่อจากนี้ ขอให้มีความมั่นใจเรื่องของการดูแลรักษาจากทางกองแพทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ขอบคุณครับ